ข่าวแรกค่ะ เราจะไปเริ่มกันที่มาร์คเวบเบอร์นะคะ ยอดนักขับของทีม Red Bull Racing ทีมแชมป์โลกรถสูตรหนึ่งปี สองพันสิบ นะคะ และผู้บริหารของบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงค่ะ ก็ได้เดินทางไปลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก่อนที่นักขับทีม Red Bull จะลงขับรถ เอฟ วัน โชว์บนถนนราชดำเนินค่ะ ในงาน Street of King ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่ศาลาศิริราชร้อยปี โรงพยาบาลศิริราชเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ นายเฉลิมอยู่วิทยาประธานกรรมการบริษัท Red Bull Company Limited กรุงลอนดอน นายสลาวุธอยู่วิทยา กรรมการผู้จัดการบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด พร้อมด้วยมาร์คเวบเบอร์ นักแข่งทีมแชมป์โลกทีม Red Bull Racing Formula วัน ปี สองพันสิบ เดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อร่วมงานถนนแห่งประวัติศาสตร์ Street of King ถนนราชดำเนิน Red Bull Bangkok สองพันสิบ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ จากนั้นได้เปิดแถลงข่าวที่โรงแรมดุสิตธานีนะคะ ซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ร่วมแถลงข่าวถึงการจัดงานถนนแห่งประวัติศาสตร์ Street of King ราชดำเนิน Red Bull Bangkok สองพันสิบ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นการรำลึกถึงพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช หรือคนไทยคนแรกที่ได้ลงแข่งขันฟอร์มูล่าวันในอดีต รวมถึงร่วมฉลองแชมป์โลก เอฟ วัน สองพันสิบ กับทีม Red Bull ทีมที่มีต้นกำเนิดจากผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย
ครับพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับที่อยากให้ทุกคนมาร่วมชมกัน เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่จะมีรถฟอร์มูล่าวันมาวิ่งบนถนนแห่งประวัติศาสตร์ Street of King ของเราที่ราชดำเนินนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเดือนธันวาคมที่เป็นเดือนที่ แห่งความสุขของพวกเราทุกคนนะครับ อยากให้มาดูกันเยอะๆ รวมถึงก็จะเป็นการย้อนประวัติศาสตร์ด้วย เพราะเมื่อ เจ็ดสิบสาม ปีที่แล้ว พระองค์พีระ นะครับกับพระองค์จุลจักรพงศ์ท่านได้นำรถแข่งที่ท่านสร้างชื่อเสียงไว้ในยุโรปมาวิ่งที่ราชดำเนินแห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการย้อนประวัติศาสตร์เหตุการณ์ครั้งนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่มาร์คเวบเบอร์เจ้าของตำแหน่งอันดับ สาม รถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบ รู้สึกปลาบปลื้มค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเป็นกษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทย สำหรับงานราชดำเนิน Red Bull Bangkok ในวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกานำด้วยขบวนพาเหรด สาม ขบวนค่ะ ซึ่งเป็นการบรรเลงดนตรีแจ๊สของโก้มิสเตอร์แซกแมน โดยมีอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ โดมปกรณ์ลำ และอนันดาเอเวอริงแฮม ร่วมขบวนด้วย ก่อนจะปิดท้ายด้วยการ drift โชว์ของกีกี้ศักนานาค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จดำเนินถึงลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์จากนั้นมาร์คเวเบอร์ ยอดนักขับจากออสเตรเลีย จะขับรถ เอฟ วัน อาร์ บี ซิกซ์ เครื่อง สองพันสี่ ซีซี วี แปด ซึ่งเร่งรอบเครื่องสูงถึง สองหมื่น รอบต่อวินาที หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเริ่มสตาร์ทที่บริเวณสะพานผ่านฟ้า ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปกับรถที่สี่แยกคอกวัว รวมจำนวน สี่ รอบค่ะก่อนจะกลับมาเปิดแชมเปญฉลองแชมป์โลกร่วมกันนะคะ โดยกิกี้ศักนานาแชมป์ดริฟต์รถประเทศไทย เปิดเผยถึงความสำคัญของงานที่จัดโดยเรดบูลครั้งนี้ว่า เป็นการกู้ภาพลักษณ์ให้ประเทศที่เคยเกิดเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมือง ให้กลับมาน่าท่องเที่ยวอีกครั้งค่ะ
เราต้องการเราเชิญสื่อจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศนะครับ ทั่วโลกเพื่อที่จะมาทำข่าวนี้ เพื่อล้างภาพเพื่อดึงเงินตราต่างประเทศให้มาให้มาเอ่อมาเป็น tourist ในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้แท็กซี่ก็ดีโรงแรมก็ดีทัวร์ในคนไทยตอนนี้ลำบากมหาศาลลำบากกันเยอะมาก พวกเรานะครับก็คือคนไทย ตาดำๆคนหนึ่งที่มีความสามารถ นิดนึง เราก็ทำเท่าที่เรามีทั้งหมดนั่นแหละครับเผลอๆทำเกินตัวด้วยครั้งนี้
ส่วนบรรยากาศบริเวณถนนราชดำเนินขณะนี้ทางกรุงเทพก็ได้ทำสแตนพร้อมติดตั้งเก้าอี้และนำรั้วเหล็กมากั้นทั้งสองข้างทาง เพื่อรองรับประชาชนที่จะมาชมงานดังกล่าวนะคะ ขณะที่ห้างร้านบริเวณดังกล่าวก็ได้นำเอาธงและของที่ระลึกมาจำหน่ายอีกด้วยค่ะ โดยในวันเสาร์นี้ก็จะมีการปิดการจราจรที่บริเวณดังกล่าวค่ะ คือ หนึ่ง ถนนราชดำเนินกลาง จากแยกผ่านพิภพถึงแยกผ่านฟ้า สอง ถนนราชดำเนินนอก จากแยกผ่านฟ้าถึงแยกจปร สาม ถนนหลานหลวง จากแยกหลานหลวงถึงแยกผ่านฟ้า สี่ ถนนนครสวรรค์ จากแยกจักรพรรดิพงษ์ถึงแยกผ่านฟ้าตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรวมถึงถนนสายรองเส้นต่างๆที่ตัดผ่านถนนที่มีการปิดจราจรด้วยค่ะ